มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน หามพระอีกสามรูปส่งโรงพยาบาลหลังเพิ่งฉีดวัคซีนโควิด จากกรณีพระครูสิริปัญญาเมธีผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดสัมพันธวงศ์มรณภาพ หลังเข้ารับการฉีดวัคซีนป้องกันโรคโควิด สิบเก้า ได้เพียงหนึ่งวันเท่านั้น ซึ่งล่าสุดนะคะ อยู่ระหว่างรอผลชันสูตรที่โรงพยาบาลตำรวจนั้น เมื่อวันที่หนึ่งเมษายนที่ผ่านมาได้รับการเปิดเผยจากพระลูกวัดรูปหนึ่งว่า พระครูสิริปัญญาเมธีเข้ารับวัคซีนที่วัดไตรมิตร หลังจากกลับมาที่วัดแล้วรู้สึกครั่นเนื้อครั่นตัว โดยได้พูดคุยกับพระรูปอื่น และเห็นว่าเป็นอาการข้างเคียงปกติที่ทราบจากเอกสารแนะนำหลังฉีด ก็คิดว่าอาการข้างเคียงปกติ แต่เช้าวันที่หนึ่งเมษายน ปกติพระครูสิริปัญญาเมธีจะออกรับบิณฑบาตทุกเช้า แต่ปรากฏว่าสายแล้วท่านยังไม่ออกจากกุฏิ ก็เลยเข้าไปดูพบว่าเห็นท่านนอนนิ่ง จึงรีบนำตัวส่งยังโรงพยาบาลตำรวจ และทราบภายหลังว่ามรณภาพแล้ว ก็กำลังรอผลชันสูตรอยู่ ล่าสุดเมื่อวันที่สองเมษายนมีรายงานว่าภายหลังจากการรับฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า ยังมีพระวัดสัมพันธวงศ์ที่รับวัคซีนอีกสามรูป มีอาการข้างเคียงก็คือไข้ขึ้นสูง จึงนำส่งยังโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ โดยหนึ่งในสามรูปมีอาการแน่นหน้าอกหายใจไม่สะดวก อย่างไรก็ตามถือเป็นผลข้างเคียงจากการฉีดวัคซีนป้องกันโควิด ซึ่งอาจอันตรายถึงชีวิตได้ค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากมุมข่าวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามได้ที่ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ